คงเป็นปัญหาสำหรับหลาย ๆ คนนะครับ ที่แวะเข้ามาดูช่องผมแล้วไม่รู้ว่าจะหาไกด์ยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ วิธีง่าย ๆ ในการที่จะหาไกด์หรือด่านช่วยสอน หรือด่านช่วยเล่นหลาย ๆ ด่านที่ผมทำไว้ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในหน้าช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะ เนื่องจากช่องของผมเนี่ยมีวิดีโอมากมายหลายเกมมากๆ จนเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะหาได้เจอนะว่าคอนเทนต์ที่เราอยากดูหรือหัวข้อที่เราสนใจเนี่ยเราจะหาได้ยังไงจากในช่องของผมนะครับหลากหลายวิดีโอที่ผมทำไกด์ไป หรือสอนผ่านด่านนู้นด่านนี้จากเกมต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากมายก่ายกองเลย แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะหาแบบหลายๆด่านไม่เจอไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยวันนี้ผมจะมา list วิธีที่จะหาวิดีโอตัวที่คุณต้องการที่จะดูเนี่ย ด้วยวิธีประมาณ 2 วิธีง่ายๆนะครับ วิธีแรกเนี่ยง่ายๆเลยคือตอนที่คุณกดเข้ามาดูที่ช่องของผมแล้วเนี่ยผมก็รบกวนนิดนึงคือกดมาที่หน้าช่องของผมนะครับ แล้วก็แตะปุ่มติดตามอ้าวไม่ใช่นะครับ อันนั้นก็คือแล้วแต่คนดูเลยนะว่าจะติดตามหรือไม่ติดตามนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยให้เข้าไปที่ playlist ครับ หากหาวิดีโอไม่เจอนะ เพราะวิดีโอเนี่ยมันจะรวมหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ข้อมูลเกมใหม่หรือเกมอื่นๆ ที่ผมสนใจและเพื่อนๆก็สนใจเหมือนกันนะครับ แต่ให้เข้าไปที่ playlist นะครับ และ playlist เนี่ยผมจะแยกอะไรหลาย ๆ อย่างเอาไว้แล้ว อย่างเช่น สอน AFK Anime Vanguard ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง AFK เท่าที่ผมจะมีให้ในช่องนะครับ แต่ผมไม่ได้ปักทุกคลิปนะ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เอามาใส่ทุกคลิป ซึ่งมันก็จะ อีกวิธีหนึ่งมันเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นสอนเล่น Anime Vanguard ก็คือจะมีเกี่ยวกับรายละเอียดของความน่าสนใจ หรือการรีวิวตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันเก่งหรืออะไรอย่างนี้ ผมก็จะเอามาใส่อยู่ในนี้นะครับผม แล้วก็เกมใหม่ map ใหม่เนี่ยผมก็จะมาใส่อยู่ในนี้ แต่ว่าเกมใหม่ map ใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใส่อะไรไปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสักพักหนึ่งเกมมันเปิดตัวอะไรเงี้ยคลิปใน playlist นี้มันก็ไม่ค่อยได้จำเป็นอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ข่าว Anime Vanguard ก็จะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ๆนะครับ ผมก็จะเอามาลงตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีอย่างเช่นอัปเดตล่าสุดเนี่ย unit ใหม่จาก Anime Vanguard ใน Big Update ที่ 6 ของ Anime Vanguard คุณคิดว่าอนิเมะเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนไปเล่นกันนะครับผม
คลิปในวันนี้หลุดมาเป็นที่
จะประมาณนี้นะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะมีวิธีประมาณนี้เลยครับ ก็คือสอน AFK เนาะแต่เพื่อนๆบางคนเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยวิดีโอมันไม่ได้ครบทุกด่านนี่พี่ แล้วมันจะทำยังไงล่ะ ถ้าเข้าไปใน playlist แล้วมันไม่เจอ เอ้ามีวิธีหนึ่งง่ายๆเลย แล้วก็โอเคมากๆด้วยที่จะทำให้ทุกคนเจอไกด์อื่นๆนะครับ ช่องของผมเนี่ยมันชื่อมันสั้นๆง่ายๆเลยก็คือ ZNOOZE นะครับ ตามด้วยด่านที่คุณอยากจะผ่าน ซึ่งถ้ามันเจอคลิปขึ้นมาเนี่ยแปลว่าผมสอนทำไกด์แล้ว เอาจริงๆในคลิปนี้เนี่ยที่ทุกคนเข้ามาดูสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ ว่าอันไหนผมยังไม่ทำหรืออันไหนที่ผมพอจะทำได้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาก่อน เดี๋ยวผมจะไปทำย้อนหลังให้ทีหลังนะครับ เหมือนล่าสุดเนี่ยมันมีคนมาขอให้ผมสอน AFK ด่านอีกริสนะ แต่ว่าผมอะยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันด่านมันเก่าแล้วอะแล้วก็คอนเทนต์มันก็เก่ามากๆแล้ว ผมรู้แหละมันเป็นส่วนผสมนะ แต่ AFK อีกริสเนี่ยจริงๆ คุณดูAFK Boss Event มันก็สามารถที่จะผ่านได้ ยกตัวอย่างเลยคือสมมุติว่าอ่ะผมจะพิมพ์ไปว่า snooze อย่างนี้ใช่ไหมวิธีหาพิมพ์ไป snooze สอน AFK Boss Event ปุ๊บ เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยครับ เห็นปะสอน AFK Boss Event Saber แลกของแบบจัดเต็ม หรือว่า AFK Boss Event 1 คืนได้อะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยคือ AFK Boss Event มันก็คืออันนี้จะเป็นของซูคุนะ อันนี้จะเป็นของ Saber ซึ่งหน้าปกมันก็จะบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น playlist เลยซะด้วยซ้ำแล้วก็เกี่ยวกับข้อมูล Boss Event ทั้งหมดสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็ผมก็ทำไว้ไปแล้วครับ ก็คือรวม Boss Event โหมดหาตัวลับ Saber หายไปซูคุนะ Evo ไม่ได้หรือเปล่า คือทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ มันแค่นี้เลย ถ้าทุกคนต้องการจะหาแบบไกด์อะไรต่างๆ นานานะครับ unit มือใหม่อ่ะ search ไปมีไหมเนี่ยตัวไหนเก่งตัวไหนดีตัวละครหน้าปั้นโคตรเก่งอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นมานะ ทุกคนก็ลองดูเนี่ยผมเอา Exclusive Unit ทำ Stat Z บวกใครอยากทำ Stat Z บวกหรือทำตามคลิปนี้ก็ลองมาดูคลิปนี้ดูนะครับ คือ list มันจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ มาอยู่1 unit ผ่าน 50 ชั้น แต่นี้ของเก่าแล้ว ทุกคนก็ต้องเช็คดีๆ สอนหาทอง EVO เก็บ EVO โกโจ เก็บ Battle Pass รวยเพชร ครบจบในคลิปเดียว เนี่ย ทุกคนมันมีให้ดูหมดเลย แต่ทุกคนต้อง search key หลักไป แล้ว list ในการหาวิดีโอมันก็จะน้อยลงเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นทุกคนอยากจะ AFK ปู่ยามะที่แบบมีคนดูเยอะๆนะ AFK หาปู่ยามะนี่ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆอยากจะให้ผมอะทำคลิปอะไรอะคอมเมนต์มานะ หมายถึงว่าอยากจะให้ Search ในช่องแล้วมันเจอหรือว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับไกด์อะไรต่างๆใน Anime Vanguards ที่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะสอนโดยที่ไร้ Monarch นะคือการมี Monarch เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆผ่านโดยที่ไม่ต้องดูไกด์อยู่แล้วนะครับแค่แบบเข้าใจเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับผมอะตัว ID ผมเนี่ยมี Monarch แค่ตัวเดียวซึ่งผมอะตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะผมไม่ใช่สายหา reroll ผมไม่ใช่สายแบบขยันเล่นมากมายขนาดนั้นแต่ก็ยังเล่นผ่านเกมเกมนี้ได้อยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยจะสอนแค่ในลักษณะของการที่เอ้ยจัดทีมยังไงให้ทีมมันมีประสิทธิภาพตัวไหนไม่ต้องใช้ Monarch ก็สามารถที่จะผ่านได้อะไรประมาณนี้นะครับใครชอบไกด์แบบนี้อะไรอย่างนี้ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะของผมก็จะมีประมาณนี้เลยคอนเทนต์หลักๆในช่องเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่เอ้ย มีเกมอะไรที่ผมสนใจบ้างหรือช่วงนั้นผมไปเจออะไรน่าสนใจผมก็จะแบ่งมาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็จะมาแชร์กันเอามานั่งเมาส์นั่งคุยกันสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ จะประมาณนี้เลยครับวิธีการหาก็2วิธีอย่างที่บอกไปคือสามารถมาเช็คใน playlist ได้ผมจะค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆกับวิดีโอที่มันจะช่วยเหลือในการเล่นเกมของเพื่อนๆได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยสามารถ search ไปได้ search ชื่อผมไปเลยนะ ZNOOZE แล้วก็ตามด้วยคอนเทนต์ที่คุณอยากจะดูนะครับไม่ว่าจะเป็น สอนผ่านนู่นสอน AFK นี่สอนใช้โปรแกรมสอนอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยตัวช่องของผมเนี่ยถ้าเรื่องของ AFK มันจะมีปัญหาอยู่นิดเดียวเลยก็คือ เรื่องของ iOS ครับสำหรับใครที่ใช้ iOS เนี่ยมันจะยังไม่มีไกด์ในส่วนนั้นนะเพราะแอปที่ผมใช้ AFK ทุกวันนี้ผม AFK ในEmulator ซึ่งไอตัว Emulator มันคือ Android พอมันเป็น Android เนี่ยมันก็เลยสามารถใช้แอปตัวนี้ได้นะครับแต่สำหรับไอตัว Auto Click ตัวอื่นๆเนี่ยผมอ่ะยังไม่มีไกด์มาให้สำหรับชาว iOS นะแต่ถ้าใครใช้ iOS อยู่แล้วสามารถที่จะมาแชร์แล้วผมไปศึกษาเพิ่มเติมมาสอนคนอื่นได้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกผมได้นะก็คือช่วยๆกันนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับรายละเอียดทั้งหมดในคลิปในวันนี้ก็ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าช่วย ในการที่จะเล่นเกมให้ง่ายขึ้นหรือจะมีด่านไหนที่ผมยังไม่ได้ทำให้อีกเนี่ยแล้วอยากได้จริงๆเนี่ยอยากจะให้แบบสอนในแง่มุมของประสบการณ์การเล่นของผมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย